ตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะ
ไม่ใช่อ่ะ
Anda X'TER Channal
เราจะไปนาตะโคกกันนะคะ อันนี้ตาถม ขนของให้เด็กๆไปเล่นน้ำที่นู่น เตรียมพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมืดจังอะ
ใส่หมวก อ่ะปิดประตูบ้าน พวกเราก็ถึงที่แล้วนะคะ ถึงที่นาตะโคกแล้ว อันนี้ก็เราจะเปลี่ยนสถานที่กิน หมากระทุ หมูกระทะนะคะ นี่ก็น้ำโค้ก แพ็คหนึ่งหนึ่งวัน วันนี้ <laughs> อ่ะ อันดาช่วยถือของด้วยเร็วๆถือเปมาก็ได้ ตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำนะคะตาถมทำไว้ให้ มีโซลาร์เซลล์ นี่ของที่เตรียมมา เปลี่ยนสถานที่บรรยากาศ โอ้โห เก่งจัง ช่วยยายยกของ อันนู้นรถไปตลาดจ่ายตลาด อันนี้รถมานา ขนของ เตาหมูกระทะครบเซต ปึ๊บ ฝั่งนู้นทีมจ่ายตลาดนะคะ ทีมงานจ่ายตลาด มีอะไรบ้าง หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้ที่อาบน้ำเด็กๆค่ะ ตาถมทำไว้ให้ น้ำตก น้ำบาดาล ห้องน้ำ <laughs> ถังน้ำแข็งพร้อม พร้อม
อันนี้อะไรอ่ะลำโพงเหรอ
ค่ะ
เกี่ยงอะไร
เออ
เอาแต่ชุดไอ้นั่นมาเฉย
แค่ใส่ชุดนี้เล่นเลย
ไม่ใช่ แม่เอาเสื้อกล้ามมาให้อยู่
เอาใส่ลูก
เอาขึ้นมาใส่เสื้อกล้าม
มามาขึ้นมาเปลี่ยนชุด
มอมี่นะอ่ะขึ้นไป
เชื่อ
อ่ะมา
เชื่อ
เปลี่ยนชุดเสื้อกล้าม
เชื่อ
อ่ะถอดกางเกงเปลี่ยน ว้าบเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ ตอนนี้เด็กๆเปลี่ยนชุดเล่นน้ำแล้วนะคะ นักกิ๊บหลบหน่อย กระถมกระเยนอม ปั๊มน้ำใช้แสงโซลาร์เซลล์ ให้เด็กๆเล่นน้ำ ส่วนโซนนี้ก็คือทำหน้าที่ตกแต่งหมูกระทะ อันนั้นก็พนักงานหั่นหมูนะคะ พนักงานล้างผักหั่นผัก ทำงานเป็นทีมเวิร์ก
เธอจะไปแล้วเดี๋ยวจะ
ต้มน้ำซุปนะคะ
ใจเย็น
ห้องน้ำเราอยู่นู้น
ไม่ไหวแล้วโทรจะไปแล้วนะ
<coughs>
โทรอดใจไม่ไหวแล้ว เอาเชือกลูกยายหัน
อ่า อันดาเป็นไงบ้าง น้ำเย็นไหม อันดาน้ำเย็นไหม เดี๋ยวรอก่อนลูก กำลังต่อน้ำอยู่ เอ๊ะตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะ น้ำมาจากไหนเด็กๆ
โซลาร์เซลล์เด็กๆบอก
น้ำมาจากไหนครับ ครับ
ตายอย่าพึ่ง วัชพืช วัชพืชโต
เราจะพูด โชว์ โชว์กุล ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับ
ไลฟ์สดเหรอ
ได้ไหมนอนตัก
โอ๊ยโป๊ะ
ไป
แม่ใส่กินไงก่อนลูก
หมูกระทะเริ่มต้น ค่ะ เด็กๆมาทุ่งนานะคะ ลูกเสือสำรอง อันดาเพิ่งเรียนลูกเสือไปนี่นา กะเพราโคกนี่หอมที่เราทำเมื่อวานเลยลูก ลองเด็ดสิหอมไหม
หอมไหม
หอมไหมครับ
หอมไหมรู้จักไหมเนี่ยหอม หอมมาก
มุมนู้นก็มุมรับประทานหมูกระทะนะคะ
เปลี่ยนไปทัน
เล็บหลุดเลย
กีตาร์โปร่ง ลุงมีอยู่
มันต้องจิกอะเนาะ
กีตาร์จัมโบ้ตัวหนึ่งกีตาร์ ธรรมดาตัวหนึ่งและกีตาร์
ความสุขของครอบครัว ไม่ใช่จำนวนคนที่อยู่ แต่คือความเข้าใจที่มี และพื้นฐานของมนุษย์ คือความรัก และความอบอุ่นจากครอบครัว สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนรักครอบครัวกันมากๆนะครับ Anda X'TER Channal พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวอันดาจะดำนาช่องต่อไปนะครับ
เอาหนูถอยหลังลงไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถอยหลังเดินถอยหลังลูก
กด subscribe ให้ช่อง
เราจะได้ไม่เหยียบต้นกล้า
Anda X'TER Channal ด้วยนะครับ
เออเหมือนแกรนด์แคนยอนจริงๆนะ
เนอะเหมือนแกงแคนยอนเลย เป็นไงนะ
กดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ให้ช่อง Anda X'TER ด้วยนะ